อ่านักเรียนครับหลังจากที่เราได้ รู้จักแผนภาพจุดไปแล้วนะแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัด ไปแล้วนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อที่สอง นั่นก็คือแผนภาพต้นใบ แผนภาพต้นใบก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการนำเสนอข้อมูลที่พวกเราจะต้องรู้จักแล้วก็สามารถสร้างให้ได้นะครับ แผนภาพต้นใบหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า stem and leaf plot เนี่ยนะครับก็ จะ เป็นการนำเสนอข้อมูลที่จะช่วยให้เราเห็นภาพของข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลไปใช้ได้ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้น โดยหลักการนำเสนอด้วยแผนภาพต้นใบก็คือการแบ่งตัวเลขแสดงข้อมูลออกเป็นสองส่วนครับนั่นก็คือมีส่วนของต้นแล้วก็มีส่วนของใบ โดยที่ส่วนของใบเนี่ยเราจะใส่ตัวเลขที่อยู่ขวาสุด นะตัวเลขที่อยู่ขวาสุดหรือตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับส่วนที่เหลือเราจะ จัดให้เป็นตัวเลขในส่วนของลำต้น ตัวอย่างของเราถ้ามีข้อมูลเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนักเรียนจะสังเกตว่าตัวเลขที่อยู่ขวามือสุดหรือตัวเลขท้ายสุดเนี่ยคือเลขแปด ตัวเลขแปดเนี่ยเราจะใส่ไว้ในตำแหน่งของใบ ส่วนตัวที่เหลือนะครับก็คือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเนี่ยเราจะเอาใส่เป็นส่วนของลำต้น อธิบายแบบนี้นักเรียนบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับนักเรียนลองดูตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างน้ำหนัก ของนักเรียนชั้นม สอง จำนวนยี่สิบคนนะครับเรียงกันมาเป็นดังนี้เลยคนแรกหนักสี่สิบสี่หนักหกสิบ สี่สิบห้า สี่สิบหกไปจนถึงคนสุดท้ายหนักสามสิบเก้า เวลานักเรียนจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปสร้างเป็นแผนภาพต้นใบครับนักเรียนไม่ยาก นักเรียนครับถ้าเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปสร้างเป็นแผนภาพต้นใบวิธีการสร้างง่ายนิดเดียวครับอันดับแรกนักเรียนก็ต้อง ขีดเส้นตรงกลางนะเป็นเส้นเส้นแบ่งระหว่างต้นกับใบครับ ฝั่งนี้เป็นส่วนของต้น อีกฝั่งหนึ่งเป็นส่วนของใบ อย่างเงี้ยครับอาจจะขีดเส้นกั้นข้างบนแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วทีนี้ตัวเลขที่เราจะเอามาเขียนนักเรียน ให้นักเรียนมองข้อมูลครับข้อมูลที่ปรากฏ คือข้อมูลน้ำหนักเนี่ยเรามองแล้วเพื่อนทั้งยี่สิบคนนี้มีน้ำหนักอยู่ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นักเรียนช่วยครูมองหน่อยจากข้อมูล ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับสามสิบกว่าๆใช่ไหมถึง ถึงเท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบกว่าๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะทำ นะครับเราก็จะนำตัวเลขที่เราได้จากการอมองกวาดสายตาดูคร่าวๆเนี่ยก็คือสามสิบกว่าๆถึงสี่สิบกว่าๆเนี่ยนำเลข ที่เราได้เอามาเขียนในส่วนของลำต้น หมายความว่า นำสามสี่ ห้า หก เจ็ด มาเขียนเรียงในส่วนของลำต้นครับ ตัวเลขที่เขียนในส่วนของลำต้นเนี่ยจะแทนเลขหลักสิบทั้งหมด นะสามสิบเท่าไหร่เราจะเอามาเติมสี่สิบเท่าไหร่เราจะเอามาเติมเติมแบบไหนนักเรียนดูนะครับคนแรกหนักเท่าไหร่ คนแรกหนักเท่าไหร่ครับ สี่สิบสี่อ่าเวลาหนูเอามาเติมหนูอาจจะเช็คลิสต์ไปสี่สิบสี่ ตัวเลขในส่วนของลำต้นเนี่ยแทนสี่ สี่สิบ สี่สิบสี่หนูก็เอา เลขตัวท้ายก็คือเลขหลักหน่วยมาเติมสี่ในแถวของเลขสี่ อย่างนี้ครับคนที่สองหนักเท่าไหร่ หกสิบหนูก็เอาศูนย์มาเติม ในแถวของเลขหก เข้าใจไหมครับ คนที่สามหนักเท่าไหร่สี่สิบห้าก็เติมต่อไป ในแถวของเลขสี่ คนต่อมาสี่สิบหก คนต่อมาเจ็ดสิบสามก็เอามาเติมในแถวของเลขเจ็ด คนต่อมาห้าสิบเก้า ก็เอามาเติมต่อไปห้าสิบเจ็ด ต่อมาสี่สิบสาม ก็เอามาเติม ต่อมาห้าสิบสอง ต่อไปสี่สิบเอ็ด ต่อไปสี่สิบเก้า ต่อมาห้าสิบเจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบแปด สี่สิบหก ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สามสิบแปด ห้าสิบสอง และสุดท้ายคือสามสิบเก้า อย่างนี้ครับเข้าใจไหม เข้าใจนะไม่ได้ยากเลยถูกต้องไหมสบายสบายชิวๆนะครับเมื่อนักเรียนได้แผนภาพต้นใบนี้มาแล้ว สิ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียนเขียนเพิ่มเติมก็คือ สัญลักษณ์ครับ อ่ะอันนี้ดูความสวยงามเมื่อกี้ครูทดสอบให้พวกเราเห็นเฉยๆ สัญลักษณ์ ตรงนี้ครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ให้นักเรียนยกตัวอย่างเลขอะไรก็ได้ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับเอามาเขียน อย่างอันนี้เขายกตัวอย่างเป็นสามแล้วก็ขีดเก้านะหมายถึงสามสิบเก้าถ้าเรียนเติมหน่วยลงไปหน่อยก็ได้ครับสามสิบเก้ากิโลกรัม ทำไมถึงจะต้องมีการกำหนด สัญลักษณ์ว่าแทนเลขอะไรเพราะบางครั้งเนี่ยเลขอาจจะเป็นทศนิยมเหมือนตรงนี้ครับอย่างเนี้ยถ้าสมมุติว่าข้อมูลของเราเป็นทศนิยม นะบางทีมันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดครับว่าไอ้สามศูนย์ขีดห้าเนี่ยมันหมายถึง สามร้อยห้าซึ่งจริงๆแล้วใช่ไหมครับไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรลูก สามสิบจุดห้า เข้าใจไหมครับเดี๋ยวอันนี้ค่อยอธิบายเพิ่มแต่นี้ครูขยายความว่าทำไมต้องเขียนสัญลักษณ์ ไว้ก่อน นักเรียนครับใช่ว่าเมื่อนักเรียนสร้างเสร็จแล้วปุ๊บเขียนสัญลักษณ์เสร็จแล้วปุ๊บจะเสร็จเลยเพราะ โดยทั่วไปแล้วเขามักจะต้องเรียงข้อมูลในส่วนของใบเนี่ยจากน้อยไปหามาก นักเรียนครับเมื่อเราได้แล้วข้อมูลในส่วนของใบบางทีมันอาจจะยังไม่ได้เรียง ตัวเลขมันสลับกันไปสลับกันมาไม่สวยงามเวลาจะนำข้อมูลไปใช้ ก็ยังเกิดความลำบากอยู่เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องนำข้อมูลในส่วนของใบ มาเรียงจากน้อยไปมากให้เรียบร้อยสมมุติว่าถ้านักเรียนไม่เรียงแล้วครูถามหรือครูต้องการข้อมูลที่ว่า นักเรียนครับคนที่มีน้ำหนัก ห้าสิบ สองกิโลกรัมมีกี่คน เวลานักเรียนไปดูอันนี้ห้าสิบใช่ไหมครับห้าสิบสองก็ต้องไปไล่ดูว่าห้าสิบสองมีกี่คน สองคนก็อาจจะเสียเวลาหน่อยถ้าข้อมูลเยอะกว่านี้ยิ่งเสียเวลาเยอะกว่านี้คนที่หนักสี่สิบเอ็ดกิโลกรัมมีกี่คน ก็ไปไล่ดูใช่ไหมเอามีสองคนแต่ถ้าข้อมูลเราถูกเรียง ไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนักเรียนจะเห็นเลยครับชัดเจนสี่สิบเอ็ดกิโลกรัมมีสองคนห้าสิบสองกิโลกรัมมีสองคนคนที่หนักมากที่สุดคือหนักเท่าไหร่ เจ็ดสิบสามกิโลกรัมคนที่หนักน้อยที่สุดคือหนักกี่กิโลกรัม สามสิบแปดเห็นไหมมันก็จะมองภาพได้รวดเร็วและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเวลาเรานำข้อมูลไปใช้ก็ สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น เข้าใจนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ที่ครูเปิดไปตอนแรกเป็นตัวอย่างของข้อมูลในรูปแบบที่เป็นทศนิยม แต่จริงๆแล้วข้อมูลที่เป็นทศนิยม ส่วนใหญ่เขามักจะต้อง เขามักจะปัดให้มันเป็นจำนวนเต็มนะครับ แต่ถ้าโจทย์ไหนต้องการให้เราสร้างข้อมูลที่เป็นทศนิยม เราเองก็สามารถสร้างได้ โดยตัวเลขหลังสุดจากข้อมูลที่ปรากฏตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันคือตัวเลข หลังจุดทศนิยมใช่ไหมครับ ตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมนั่นแหละเราจะเอามาใส่ในส่วนของใบ นะ ส่วนตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก็จะเป็นตัวเลขในส่วนของลำต้น บางคนสงสัยว่า ครูครับ ครูคะ อ่าอย่างตัวเนี้ยสามสิบสองกว่าๆเนี่ยมันไม่มี นะ มันไม่มีสามสิบสองจุดอะไรเลย เราจำเป็นต้องเขียนไหม มองจากข้อมูลแล้วครูมันอยู่ที่สามสิบกว่าๆไปจนถึงสี่สิบสองกว่าๆเข้าใจอยู่ครับครู เข้าใจอยู่ค่ะครูว่าตัวเลขในส่วนของลำต้นหนูต้องเขียนเลขสามสิบเรียงไป แล้วเอาตัวเลขหลังจุดทศนิยมมาเติมในส่วนของใบ แต่ว่าไอ้สามสิบสองกว่าๆเนี่ยมันไม่มีสามสิบห้ากว่าๆเนี่ยมันไม่มีจำเป็นจะต้องเขียนไหม นักเรียนว่าจำเป็นไหมครับ คำตอบคือ จำเป็นต้องเขียนเรียงครับ ในส่วนของใบ จำเป็นจะต้องเขียนเรียงตัวเลข อย่างตัวอย่างนี้เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าเราจะเขียนเริ่มต้นที่สามสิบไปจนถึงสี่สิบสองเพราะว่ามันมีถึงข้อมูลเป็นสี่สิบสองจุดกว่าๆเพราะฉะนั้นเราเริ่มสามสิบเราก็ต้องไล่ไปครับเขียนเรียงไปจนถึงสี่สิบสองข้ามตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ เข้าใจเนาะ ในส่วนของต้นไม่จำเป็นจะต้องเริ่มจากศูนย์ไม่จำเป็นจะต้องเริ่มจากหนึ่งเราดูที่ข้อมูลของเราว่ามันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ แล้วเราก็เขียนเรียงมาครับส่วนข้อมูลในตำแหน่งไหนไม่มีนักเรียนก็ว่างไว้เนี่ยอย่างสามสิบห้า จุดกว่าๆไม่มีก็ว่างไว้สี่สิบจุดกว่าๆไม่มีเราก็แค่ว่างไว้ครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับ นักเรียนมีใครสงสัยตรงไหนไหมอยากจะสอบถามครูเพิ่มเติมในเรื่องของแผนภาพต้นใบ ตรงไหนที่ครูยังอธิบายไม่ชัดเจนมีไหมครับ นักเรียนดูตัวอย่างนี้หลังจากที่เราสร้างเป็นแล้ว เราจำเป็นที่จะต้อง อ่านข้อมูลดูข้อมูลแปลความหมายของข้อมูลเพื่อนำไปใช้ ให้เป็นด้วยนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เขาบอกเป็นข้อมูลจากการสอบถาม จำนวนภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องนะครับ หน่วยเป็นเรื่อง ให้นักที่นักเรียนในห้องหนึ่ง ดูในระยะเวลาหนึ่งปีนะอันนี้เป็นข้อมูลครับเนี่ยก็จะสังเกตว่าเขาก็จะมีการกำหนดสัญลักษณ์มา ทีนี้นักเรียนครับดู คำถามเขาข้อหนึ่ง นะจากแผนภาพต้นใบที่เขามีมาให้ตรงนี้ข้อหนึ่งเขาถามว่ากลุ่มตัวอย่างที่เก็บรวบรวมข้อมูลมีทั้งหมดกี่คน การที่เราจะตอบได้ว่ามีทั้งหมดกี่คนนักเรียนจะต้องไปดูจากอะไรครับ นักเรียนต้องดูจากอะไรครับ ดูจาก จำนวนในส่วนของใบใช่ไหมก็คือ ในส่วนของใบมีกี่จำนวนก็คือจำนวนของนักเรียนในห้องนี้นั่นแหละเพราะตัวเลขหนึ่งตัวหรือจำนวนหนึ่งจำนวนเนี่ยแทนจำนวนคนหนึ่งคนใช่ไหมครับนักเรียนตีและอ่านความหมายตีความหมายออก ไหม ดูเป็นไหม นะข้อสองเขาถามว่านักเรียนดูภาพยนตร์น้อยที่สุดกี่เรื่องและมากที่สุดกี่เรื่องนักเรียนตอบได้ไหมครับ มากที่สุดหรือน้อยที่สุดกี่เรื่องครับ น้อยที่สุดคือ ศูนย์มากที่สุดคือ ยี่สิบห้าเนาะเวลาเราอ่านข้อมูลอันนี้ศูนย์ มีหนึ่งคนที่ไม่ได้ดูเลยตลอดหนึ่งปีไม่ได้ดูภาพยนตร์เลยและมีอยู่คนหนึ่งที่ตลอดหนึ่งปีดูภาพยนตร์ไปกี่เรื่อง ยี่สิบห้าเรื่องนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการอ่านแล้วก็แปลความหมายจากแผนภาพต้นใบถ้าครูถามเพิ่มเติมว่า ในหนึ่งปีนี้นักเรียนห้องนี้ มีกี่คนที่ดูภาพยนตร์ไปแล้วสิบเจ็ดเรื่อง มีกี่คนครับ สองคนนักเรียนก็ไปดูข้อมูลตรงนี้ เนาะครูเชื่อว่าพวกเราน่าจะเข้าใจเพราะว่ามันไม่ได้ยากมาก นะครับ จำนวนข้อสามนะครับจำนวนภาพยนตร์ที่นักเรียนส่วนใหญ่ดูอยู่ในช่วงใด ศูนย์ถึงเก้าเรื่องในหนึ่งปีใช่ไหมครับเพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยดูภาพยนตร์ในศูนย์ถึงเก้าเรื่องเนี่ยหลายคนนะดูประมาณนี้นะครับเวลาเราจะดูข้อมูล พิสัยของการดูภาพยนตร์ของนักเรียนห้องนี้เป็นเท่าใด นักเรียนจำพิสัยได้ไหม พิสัยคือต้องนำค่าสูงสุดหรือมากที่สุดลบ ค่าต่ำสุดหรือน้อยสุดของข้อมูลชุดนั้นๆเพราะฉะนั้นพิสัยในข้อนี้นักเรียนก็จะได้คนที่ดู ภาพยนตร์มากที่สุดคือ ยี่สิบห้า ลบกับคนที่ดูภาพยนตร์น้อยที่สุดคือกี่เรื่อง ก็จะได้พิสัยคือยี่สิบห้านั่นเองอันนี้ก็ไม่ยากหรอกเนาะสำหรับพวกเราเกี่ยวกับการนำข้อมูลไปใช้ตอบคำถาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยนะก็จะเป็นตามที่พวกเราได้ตอบมาทั้งหมด นะครับทั้งสี่ข้อทีนี้นักเรียนครับ มันจะมี การนำเสนอข้อมูลอีกหนึ่งรูปแบบก็คือเขาบอกว่า นอกจากแผนภาพต้นใบที่เราใช้นำเสนอข้อมูลหนึ่งชุดแล้วเนี่ยเรายังสามารถสร้างแผนภาพต้นใบที่นำเสนอข้อมูลสองชุดพร้อมกันได้ นะครับ ตัวอย่างเช่นนักเรียนดู ตัวอย่างนี้เป็นข้อมูลน้ำหนักตัวนะครับที่เป็นกิโลกรัมของนักเรียนชายแล้วก็นักเรียนหญิง ของชั้นม สอง ห้องหนึ่งนะเป็นดังนี้ก็จะแบ่งข้อมูลเป็นน้ำหนักของผู้ชายกับน้ำหนักของผู้หญิงนะครับโดยถ้าเรา อยากจะทำ หรือเราไม่รู้ว่ามันสามารถทำแบบสองชุดได้เนี่ยนักเรียนก็ต้องใช้วิธีการไปทำแผนภาพต้นใบของผู้ชายก่อนใช่ไหมแล้วก็ไปทำแผนภาพต้นใบของนักเรียนหญิงทำสอง แผนภาพต้นใบสองอันนะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะรวมให้เป็นแผนภาพต้นใบเดียวได้ โดยนี่ครับ เราทำอย่างนี้ลูกนี่ เราจะแบ่งใบออกเป็นสองส่วนนะแยกออกไปครับเป็นของนักเรียนชายฝั่งหนึ่งเป็นของนักเรียนหญิงฝั่งหนึ่งแบบนี้ครับนะด้านซ้ายด้านขวามือจะเป็นน้ำหนักของผู้หญิงส่วนด้านขวามือจะเป็นน้ำหนักของผู้ชายทำครั้งเดียวยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนำข้อมูลที่มีมา ทำเป็นแผนภาพต้นใบสอง ขอโทษอันเดียวแต่แสดงข้อมูลได้สองชุดนะครับโดยการใส่ใบเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาโดยใช้ส่วนของลำต้นส่วนเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะพิจารณาตัวเลขที่จะเอามาใส่ในส่วนของลำต้นเราจะต้องมองตัวเลขให้ทั้งให้ครอบคลุมทั้งสองชุด ทั้งสองข้อมูลทั้งสองชุดนี้เราจะต้องมองว่าเอ๊ะน้ำหนักตัวเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ช่วงประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ นะจากการมองแล้วอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าๆจนถึงแปดสิบกว่าๆเราก็สามารถใช้ตัวเลขเนี้ยที่อยู่ในส่วนของลำต้นต้นเดียวกันได้ส่วนใบเราก็ดำเนินการดูข้อมูลทีละชุดนะครับอยากจะใส่ใบของผู้หญิงนักเรียนก็ไปดูข้อมูลของชุดนักเรียนหญิงอยากจะใส่ใบของผู้ชายนักเรียนก็ไปดูชุดข้อมูลของนักเรียนชายแค่นี้เองนะครับแต่ว่า นักเรียนจะต้องเรียงลำดับจากน้อยไปมากเหมือนเดิมนะครับอันนี้ ตัวอย่างของครูเนี่ยถูกเรียงลำดับมาแล้วเรียบร้อยนะแต่ว่าถ้านักเรียนทำนักเรียนอาจจะต้องไปสร้างแผนภาพต้นใบอีกหนึ่งแผนภาพ ที่เรียงลำดับข้อมูลในส่วนของใบจากน้อยไปมากแล้ว นะครับแผนภาพแรกอาจจะยังไม่เรียงมีสองชุดก็จริงแต่ยังไม่เรียงแผนภาพที่สองต้องเรียงนะครับนักเรียนมองตรงนี้แผนภาพต้นใบของเราอาจจะยังขาดอะไรอยู่เนี่ย ขาดอะไรครับ นักเรียนมองซิแผนภาพต้นใบนี้ยังขาดอะไรอยู่ สัญลักษณ์ครับสัญลักษณ์นะต้องมีสัญลักษณ์กำกับนะ สัญลักษณ์นะครับ เลือกมาหนึ่งตัว สามสแลกห้าหมายถึง หมายถึงอะไร สามจุดห้า ไหม หมายถึงสามสิบห้ากิโลกรัมนะครับก็ใส่เข้าไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างนี้เป็นต้น นักเรียนมีใครงงหรือสงสัยตรงไหนไหมครับเกี่ยวกับการทำแผนหรือสร้างแผนภาพต้นใบโดยข้อมูลสองชุดรวมเป็นแผนภาพต้นใบเดียว มีไหมสงสัยไหมครับ ไม่สงสัย